กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเด้อบ่ว่าจะเป็นภายในและก็ต่างประเทศเนาะกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลัดดา Channel พบพ่อกับแม่น้องข้าวหอมมื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะก็สิเฮ็ดกินพี่น้องเนาะเฮ็ดกินหยังนี้มื้อนี้พี่น้องป้าทรงผมก็หัวฟูเด้อพี่น้อง <laughs> เป็นหยังเด้ก็หัวฟูแท้อันนี้ มาแต่ขวยหอยเนาะพี่น้องเนาะ มาแต่ขวยหอยและหมุนหมุนกอละไม้พี่น้องหัวฟูเลย <laughs> หัวฟูเลยปากอาจจะจืดๆจังค่ะปากก็แตกแตกพี่น้องเลย เลยซื้อดิบมันมาใส่เนาะแต่มานี่ก็ไปขวยหอยมาพี่น้องเนาะขวยหอยขวยหอยมาใส่ ลาบเทาพี่น้อง ลาบเทาเนาะ กา นี่ก็ไอ้สลัดดาเดือกเคียมันออกแล้วเนาะนี่พี่น้องเทางามงามพี่น้องผู้ เบิ้ง เทางามอีดีพี่น้อง <laughs> กสิมาลาบเท่ามันนี่พี่น้องเนาะก่อนสลัดดากสิ ซอยซะก่อนเนาะให้มัน ขาดจากกันพี่น้องเลย มือก็ห้าวห้าว ซอย ตอนนี้ก็กำลังต้มอันมา ต้มกบพี่น้องเลยเนาะต้มกบใส่น้ำพี่น้องเลย เป็นเนื้อมันเนาะ ขึ้นอยากพี่น้องเลย ก็เลยซื้อเท้ามาลาบเนาะ เท้าซื้อกับเจ้าพี่น้องงามงามผม นางผมหอม ผมของนางผมหอมพี่น้องเนาะเพิ่นด้วย พอตาเพิ่นแบบผมของนางผมหอมเพิ่นแบบพี่น้องเลย ผู้เพิ่นเกิดก่อนเนาะ ห้องกับปูหูพี่น้องเลย <laughs> ว้ายเฮียตัวนี้พี่น้องเลย เฮียก็ยามเนาะทิ่มตัวนี้พี่น้องเลยอืม เดี๋ยวมันสิแงะ ขาไม่เซลฟี่ข่อยเสียพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้มันเสียไปใส่ เล็กน้อยประเด็นแล้วตำเบิง แฮงมีอันเดียวอยู่เนาะ สิใส่ซ้ายบัดนี้พี่น้องเอ้ยบัดนี้อันนี้ก็อันมาปะใส่กระปุกปลาร้าพี่น้องเอ้ย ของแท้วะ <laughs> บ่มีบ่มีมันบ่มีขาไม้กันสั่นเนาะ อยากได้ไม้กันสั่นแต่ยังบ่ได้อยู่พี่น้องก็อยากได้อยู่ เป็นปีเลยอันว่าจำนายอยากได้ไม้กันสั่น <laughs> เดินก็เฮ็ดจังไดเนาะซักหันบิดนี่บิดนี่บิดหันอยู่ ซื้อเพนเพิร์ดให้ลูกพี่น้องเลย ก็ซื้อนมพร้อมเนาะช่วงนี้เนาะพี่น้อง ให้เพิ่นกินนมเสริมน้ำเนาะ กินนมฝุ่นได้กะ เริ่มสิทยอยป้อนข้าวพะน้ำได้พี่น้องให้เพิ่นให้เนาะแบบแบบเพิ่นอยากนะพี่น้อง หากระป้อนได้สามมื้อพี่น้องเลย กินเทื่อละ อัน เทื่อละเทื่อละบ่วงสองบ่วงเนาะกินบ่ได้หลายพี่น้องเลย เพิ่นทยอยจะเริ่มกินนะพี่น้อง ตอนนี้ก็ทางน้องของของเพิ่นก็อยู่น้ำยายเฒ่าเนาะ ยายเฒ่าผู้ที่เป็นแม่ของสารดาเองพี่น้องพี่น้องเลย ก็ตอนนั้นเนาะสารดาไปหาควายหอยแหละก็ผักให้ยายเอาถ่าพี่น้องเลยเพิ่นนอนเนาะ เพิ่นนอนก็เลยผักให้ยายเอา ตอนนี้ยังพันตื่นอยู่พี่น้องเลย อ่ะได้ยินเสียงเลยพี่น้องเลย มาน้ำหน้าสาวเลย อ้าที่ทุกพี่น้องเลย เฮียน้ำ เฮียน้ำถิ่มน้ำยามัน
ปลา อย่าดื้อยาเอ กันมาดื้อ ยา
สำเร็จพี่น้องเลย อันนี้ก็จะเป็นถั่วกับอันมาตะไคร้ตั้งตั้งปืน อันนี้ก็ผักรวมพี่น้องเลย <laughs> หั่นเรียบร้อยเลย วันนี้ก็จะไปเบิ่งหม้อกันพี่น้องเลยบ่ฮู้ว่าพดหรือยังเนาะพอได้ใส่ได้หรือบ่เนาะพี่น้องเลย
เฮ้ย นี่กี่ไร่ นี่นี่สลัดนี่ลูกสลัดนี่นี่ นี่นี่นี่คนอย่างงานคนอย่างนั่งเนี่ย อะเต๊ะเต๊ะอะเต๊ะแกแดดแท้นี่อะเต๊ะ โอ้ตายชูอย่างนั่งแท้นี่
คนเก่งนะลูก
ห่านห่านห่านนี่สลัดไง
ตอนนี้ก็ใบอัน
ไง
กบเนาะพี่น้องใบกบใส่ตำใส่เนาะ
อืม คิบคิบคิบ สบายดีสบายดี
ใบกระดูกออก
ไปน้ำไปน้ำสลัด จบ
เป็นไงลูก ฮะ คือไงนะ
ได้เออ
น้ำลายออก
อืม
เป็นยังน้ำลายคือออก
ไม่อยากอยู่น้องอู
ไม่อยากอยู่ต้องกูจะว่า
จี
อืม
ถามน้องนี่น้องเป็นยังเปียกอยู่ลำอูนะ
ยี่พี่เนี่ย ยังนี่
ชีมังดาวมัน
แม่
อืม อยู่ไปของน้อง อ่ะเอาไปเมี่ยนของน้องเก็บไว้
อืม
อืม อืม
เป็นยังไง
อืมอืมอืม
เฮ้มีแต่เหือะแล้วเพิ่นน่ะ
อ่ะ ห่อนบ่อ่ะ
แม่ ยังเลยก่อน
มันอยู่ในเฮือนอยู่อ่ะเอาออกหมวกน้องอ่ะ ไปไว้เนี้ยไว้เนี้ย
บ้า
เออไว้เนี้ย
หาย้อนบ้า
เออ
ไม่จะไม่จัดถูกเห็น ป้าบอก
เออ เมียนเบิ่งจัน เนี่ย
เบิ่งแม่เฮ็ดกินบ่ลูก ข้าวหอม แม่ตำหยังว่าบ่ลูก
ต้นข้าว มันเงียบเงียบเงียบเอาปลูปลูเพิ่นว่ะ
เด่นเสยติ
อืม
แม่เบิ่งแม่มันมันบายมือฮะ
หัวน้ำเอื่อยได้หนักไง
<laughs> บ่เอ้ยแต่วันบ่ดูนะ
หัวน้ำเอื่อยไปดิ จ้าเอ๋ ห่านห่านเว้ากันนี่ห่าน ห่านเว้าน้ำเอื่อยเนี่ย
โอเคตอนนี้ก็ใส่เนื้อลงไปเรียบร้อย รอแต่มาขี้หอยมันนี่พี่น้องไว้นั่งต้มหอยอยู่เนาะ <laughs> ตอนนี้ก็จิ้มมาขี้หอยพี่น้องเลย มาขี้หอยขวยไม้ไหม โอ้ย สีดีอยู่ เอ้ยแมงวันนี่เนาะ แมงวันหลายดี
แมงวันดีเนาะ
แมงวันนี่หลายดีแมงวัน ปิดไปก่อน
แมงวันได้เนาะ
รถขายอหย่างเนาะ
เอา จักรถใคร
ปิ๊กปิ๊กปิ๊กอยู่ หอยควายมาตุ้ยตุ้ยพี่น้องเลย บ่แย่เนาะหอยควายเลย มันเขากลับเลย
มันคือบุญเงี้ยเนาะสารเนาะข่อยก็เงึด ข่อยก็เงึดว่ะ
แม่มา
เวลามันอยู่ในขี้เจ้าจีเงี้ยจะ
ตัวนี้ตุ้ย ลุยลุยอยู่
ได้บ่หอยนะบ่าบ่า ได้ทั้งหอยได้ทั้งกบ
กันได้สองตัวกบ <laughs> เนาะ
ทำไมดูกบ
ได้สองตัวต้มตัวหนึ่งยังเหลือตัวหนึ่ง
จะพูดตัวไหน
ไปมันดังเลย
อืม
อยู่พื้นบ่ ดีอยู่พื้น
เออ ไปกินหัวนะเอาไปเอาสลัดไป ขอสลัดเด้อ
มาจิ้มนะแม่
เอาขอไปกินน้ำแน่ค่ะไปไปจิ้มมาไป
มาจิ้มนะแม่ อยากก็มาจิ้มเลย
น่ะแม่มาเลย
โอเคพี่น้องเดี๋ยวชลดาขอตัวจิ้มจิ้มหอยก่อนเนาะ
แม่ต้มข้าวมาเลย อีน่ะ
โอเคก็
เสร็จเรียบร้อยจ้าพี่น้อง โอ้
เอาเครื่องไม้เยอะมากเลยนี่เนาะแห้งพวกคนนี้
เครื่องหม้อปุ๊
อืมพอแล้วเนาะ
มันลึกขึ้นเลย
เอาอีกบ่
ตั้งใจแล้วนะมันเธอเรากินสองคนแล้วอ่ะ
ยาเนี่ย
อืม
เอาไปเถอะ อ่ะพอตู้อ่ะ
พี่น้องเอ้ยหลับเท่ามานี่ แซ่บๆเลยเครื่องหม้อปุ่นนะ อุ้ยหุยหุยหุย
ลูกเมื่อ
โห หุ่น มามามา
ใช้ถ้วยมัน ถ้วยใหญ่บ่
น้องเอ้ย เด้อมาเด้อภรรยาหลับเท่ามานี่
ถ้วยนี้บ่ ตักถ้วยเดียวหรือสองถ้วยสองถ้วยเนาะ ถ้วยเดียวบ่
ถ้วยเดียวก็ได้
พี่น้องมากินลาบข้าวเลย บ่ครับ ข้าวบ่กินดอกกินข้าวที่ดอกมาลูกเนาะ
<laughs>
อืมเอากินข้าวเดียว
โอเคทุกคนก็ตอนนี้ก็ทีขอตัวกินข้าวก่อนเนาะมันก็ค่ำได้แล้วพี่น้องเอ้ยบ่ายสามโมงเลย หิวแล้วหิวแล้ว โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะโดย สบายดี พี่ ยังบักกันหลายพี่น้องเอ้ยผม ตับเท้าแซ่บๆ
เฮ้ยจะเอาจอกกัน